สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ยามแลงยามค่ำเนาะค่ะ คุณผู้ชมคันบ่ค่ำบ่แลงกับจินตนากะบ่ได้ลงแนวทางค่ะยามมื้อเว็นก็จอบลูกค้าเนาะ ค่ะ ลูกค้าเสริมสวยก็มีพอมีบ้างค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้ อ่าบรรยากาศก็เงียบๆค่ะยามมื้อเว็นนะคะ ยิ่งวันหยุดค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยเงียบเหงาจนอยากนอนนะคะ ตอนบ่ายๆมาอยากนอนแฮงค่ะ คุณผู้ชม ตอนค่ำๆก็เลย มาลงแนวทางให้คุณผู้ชมค่ะ มาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เอาแนวทางลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งค่ะ คุณผู้ชม พ่อเซียนเพ็งเอามาฝากคุณผู้ชม เป็นแนวทางค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ คุณผู้ชม ถ้าแนวทางหลุดก็ขอโทษขออภัยแทนคุณผู้ชม แทนแทนอ่าเซียน อ่า พ่อเซียนเพ็งเนาะค่ะ ถ้าแนวทางหลุดนะคะ แต่ถ้าแนวทางเข้าก็ดีใจกับคุณผู้ชมค่ะ ดีใจกับเจ้าของแนวทางเพิ่นที่คำนวณมามันตรงกันกับลาวพัฒนาที่ออกมาบนล่างเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ เพิ่นให้มาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแนวทาง เพื่อให้ดูค่ะ ดูเปรียบเทียบค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมันมีเข้ามีหลุดค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ เข้ามาแวะมาหามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เห็นแนวทาง ถ้าชอบกะ จัดคันบ่มักกะผ่านนะคะ คุณผู้ชม ติชมเข้ามาค่ะ คุณผู้ชม ติชมเข้ามา แต่ว่าช่วงนี้ลาวพัฒนาขอบอกเลยว่ายากค่ะ ช่วงนี้นะ ยิ่งโดยเฉพาะวันจันทร์ค่ะ วันปราบเซียน วันปราบเซียนเนี่ย โอ้ย ยากอีหลีค่ะ คุณผู้ชม ผู้ใดเพิ่นกระจมเนาะค่ะ วันจันทร์ บ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่า มันยาก มันยาก เพราะอะไรอ่ะ หยุดแค่วันเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะ สองวัน ก็มีค่าส่ำเก่า เพราะปกติหยุดแค่มื้อเดียวเนาะค่ะ อืม แต่ว่าวันจันทร์น่ะ เหมือนกับ เหมือนกับมันยากไหมคะ บ่ยากดอกเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ คันผู้มักค่ะ ฮู้จักทิศจักทางอยู่ เคยมาแบบใดก็ต้องไปแบบนั้น เริ่มต้นแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้นเนาะค่ะ ไปตามดวงค่ะ คุณผู้ชม ไปตามสิ้นตามดวง วาสนาของคนเฮามันต่างกันค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมกะเข้ามาชมทางช่องจินตนา Channel กะ อ่า กดไลค์กดแชร์ให้จินตนาขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ทั้งคอมเมนต์เข้ามา แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วค่ะ แนวทางบ่เข้า โอ้ย คอมเมนต์ก็น้อยค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะ อุกคือกันล่ะค่ะ เป็นแบบนี้เนาะ แนวทางค่ะ ทุกเซียนค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นใส่ใจคักคักค่ะ เพิ่นใส่ใจอยากให้แนวทางปังเนาะ แต่ว่ามัน มันก็เป็นไปบ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดล่ะค่ะ คุณผู้ชม เอามานั่งเบิ่งบรรยากาศอยู่นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ตอนนี้หัวตาท่านได้ทุ่มหนึ่งหัวทุ่มประมาณทุ่มกว่าๆค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาก่อนทุ่มกว่าค่ะ ทุ่มนิดๆเองค่ะ แต่ว่ามืดสนิทมืดสนิทเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าอ่ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นภูพานน้อยค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่คะไฟระยิบระยิบระยิบอยู่ข้างบนนั่นนะคะ นั่นคือภูพานน้อยจังหวัดหนองบัวลำพู โอ้ยบรรยากาศก็เย็นหนาวค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าลงมาข้างล่างอ่าตอนนี้กำลังเย็นสบายค่ะ เย็นสบายพอดีพอดีเนาะค่ะ บ่ถึงกับขนาดว่าร้อนบ่ถึงกับขนาดว่าหนาวค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศทางหนองบัวลำพู บ้านคุณผู้ชมเป็นจั่งใดกันน้อค่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำกันแล้วล่ะไปค่ะ สำหรับผู้ทำการทำงานเนาะค่ะบ่ได้ทำไร่ทำนาก็ ก็จะเข้าบ้านเข้าเรือนแล้วเนาะค่ะช่วงนี้เข้าบ้านกันแล้ว ก็กินข้าวกินปลากันแล้วก็นั่งเบิ่งคลิปล่ะค่ะคุณผู้ชม เพื่อ สู่งานต่อมื้ออื่นค่ะ เป็นวันจันทร์เนาะค่ะเนาะวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนก็ได้เบิ่งแนวทางกันค่ะเบิ่งแต่เช้ากับได้จดไว้ค่ะคุณผู้ชมถ้าบ่ซั้นก็แคปหน้าจอไว้ค่ะ เห็นแนวทางแล้วเนาะค่ะเนาะ แนวทางพ่อเซียนเพ็งปกติเดินดีอยู่ค่ะคุณผู้ชม เดินดีมาตลอดอยู่ค่ะตัววินชุดวินค่ะอย่าเผลอเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชมชุดวินเพิ่นค่ะ เอาค่ะไปเบิ่งแนวทางค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อเซียนเพ็ง ค่ะลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ค่ะลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พ่อเซียนเพ็งวันนี้ค่ะวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันจันทร์ ค่ะวิ่งเจ็ดกับหนึ่งวิ่งเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดกับหนึ่งไปบนและล่างน้ำค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ชุดวินค่ะเจ็ดกับหนึ่งวินกันกับสองศูนย์ห้าหกสี่ สองศูนย์ห้าหกสี่วินกับหนึ่งแล้วก็เจ็ดค่ะคุณผู้ชมจับคู่ใส่กันเอาค่ะ ส่วน พ่อเซียนเพ็งจับให้มาก็มีคู่เด่นค่ะ สามคู่ด้วยกันค่ะคุณผู้ชมเด่นหนึ่งสอง หนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์เป็นคู่เด่นนอกนั้นจับใส่เอาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นสิเน้นให้แค่ อ่ามี หนึ่งสองเจ็ดเพิ่นบ่บ่เน้นเนาะค่ะเจ็ดบ่เน้นเพิ่นเน้นหนึ่งค่ะ แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งศูนย์แล้วก็สองศูนย์จับใส่กันแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่เหลือสองห้าสองหกสองสี่จับใส่เอาค่ะคุณผู้ชมไอหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งสี่จับใส่เอาค่ะ แล้วก็ตัวรองค่ะคุณผู้ชมตัวรองคือเจ็ดค่ะ เจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสี่บ่มีค่ะคุณผู้ชมจับใส่เอาค่ะ แต่มีก็มีหกห้าเพิ่นจับใส่วินกันเนาะค่ะหกห้ากับหนึ่งหนึ่งหกหกเป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวนี้นะคะที่ขีดเส้นใต้เนี่ยค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะมีด้วยกันสองคู่ค่ะคุณผู้ชมสอง สามตัวมีสองคู่ค่ะ มีเจ็ดสองศูนย์แล้วก็หนึ่งสองศูนย์แคปหน้าจอค่ะคุณผู้ชม ขอบพระคุณมากๆค่ะพ่อเซียนเพ็งที่ให้แนวทางนะคะมาแบ่งปันคุณผู้ชมทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ชมนะคะขอบคุณมากค่ะที่ เขามาเบิ่งแนวทางนะคะแล้วก็ขอให้แนวทางพาคุณผู้ชม มวลมวลเด้อค่ะมื้อนี้ให้มวลมวล จากที่ แผ่วๆจากที่เอื่อยๆมาเนาะค่ะคุณผู้ชมบ่ตื่นเต้นเลยนะงวดนี้วันจันทร์ค่ะขอให้หมานให้ปัง งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้งเจ็ดและสี่เป็นตัววิ่งค่ะแต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้า เพราะว่าเพิ่นบ่มีเก่าเนาะค่ะถ้ามีเก่ามีเอ่อ จับใส่กันมีเก่ามีสี่อยู่ในตัววินเนี่ยค่ะแต่เข่าเบิดเลยค่ะคุณผู้ชมปกติแนวทางเพิ่นโตตัววินบ่หลุดไหมคะคุณผู้ชมแต่งวดที่ผ่านมาหลุดแต่ว่าเข้าตัวเด่นทั้งสองตัวค่ะเข้าทั้งเจ็ดและสี่ เอางวดนี้ขอให้หมานให้ปังทุกคนเด้อค่ะคุณผู้ชมขอให้หมานให้ปังค่ะขอบคุณพ่อเซียนเพ็งที่ให้หมานหมานโชคดีทุกคนค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะ